สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Cats Hidden in Bali นะครับ อันนี้คือ ไม่เรียกว่าภาคต่อเนาะ อันนี้คือเรามาหาที่บาหลีกันต่อนะครับ ตามหาแมวอีกร้อยตัวนั่นเอง พร้อมนะทุกคน เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย แมว สอง สาม แบบรวดเร็วนะฮะ สปีดรันอีกแล้ว เฮ้ย เราแบบเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เออ หมดยังหมดยังโซนนี้ หมดแล้วนะครับ ใช้เวลาเร็วขึ้น โอเค ไปด้วยความเร็วสูงครับ หยุดตามไหน เก็บให้หมด งั้นเดี๋ยวจะเป็นปัญหานะ เมาส์ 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 โอเค หมดยังเอ่ย โซนนี้ น่าจะหมดแล้วนะครับ นี่น้องแมวตัวนี้ด้วย นี่ด้วยนะครับ นี่อีก โอเค อ่า มีตัวนี้ โซนนี้ไม่มีนะครับ นี่ มีโผล่หัวมาก็นับนะ โอเค อันนี้ล่ะ เอ่อ อ๋อ นี่นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเคครับ โซนนี้ไม่มีเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง มัน มัน มันดูแปลกนะฮะ กับการที่ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ เอ้ย มันเนียนไอ้น้อง แหม หมดยังเอ่ย นี่นะครับ หกสิบสองตัว โอ้ย ยังอีก หนทางยังอีกยาวไกล อืม หมดยังเอ่ย โอเค ห้าสิบหกตัวแล้ว เอ่อ นี่ไง มีแต่หัวก็เอา เอ่อ ไหน เอามินี่ด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้เหมือนจะดูง่ายกว่าของ ปารีสนะครับ สามสิบหกแล้วฮะ เหมือนเริ่มอยู่เป็นครับ เริ่มรู้ เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น เอ่อ โอเค ไปเรื่อยๆนะฮะ ยี่สิบห้าตัวแล้วครับ ด้วยความรวดเร็ว โอ้โห เก่งเกินอะจริง อืม จะมีแมวแบบแอบแพงกิ้งไหมไหมเนี่ย หมดแล้วนะครับ โซนนี้ เดี๋ยวโซนนี้นะครับ สิบสามตัว เฮ้ย ตอนนี้ดูง่าย ดูง่ายเกินไป เอ่อ ไม่ใช่ละ สิบตัวสุดท้าย นี่ไง แปดตัวนะครับ อยู่ไหนหนู นี่ไง เสร็จแล้ว อืม หกแล้ว ห้าแล้ว สี่แล้ว เฮ้ย ได้อยู่ สี่ตัว เอ่อ สี่ตัว สี่ตัวครับ หายไปไหนครับ อันนี้หนูนี่ ไม่ใช่แมว อันนี้ก็หนูเหมือนกัน มีใครเจอแล้วบ้าง นี่ผมยังไม่เจอเนี่ย ซ่อนเนียนมากเลยนะ เอ่อ มันต้องอยู่ตรงนี้บ้างแหละ เนาะ ใช่ไหม โอเค อาจจะไม่โซนนี้ ลองกวาดสายตาแบบกว้างๆดูนะครับ เป็นไง ช่วยไหม เหมือนไม่ได้ช่วยเลยนะ สี่ตัวนี้หายไปไหน นี่ผมว่าผมต้องกดจริงๆนะครับ อ่ะ ผมกดนะทุกคน เฮ้ย เขาบอกว่าโซนเนี้ย โซนนี้มันมีอะไร โซนเนี้ย อ๋อ นี่ไง สามแล้ว โอ้ มันหายากเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง สอง โอ้โห เนียนมาก หายแค่สองตัวนะครับ น้องไปนอนที่ไหนอีก เออ เอ้ย มันเปิด <laughs> มันเปิดได้ด้วยเพิ่งเห็น โอเค อย่างนี้ต้องมานั่งไล่เปิดทีละอันแล้วใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมฮะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้แล้ว ผมว่ามันต้องมีประเด็นแน่เลย ไอ้พวก ไอ้พวกที่มันเปิดประตูได้เนี่ย ใช่ไหม อ๋อ กดเพื่อเปิดเฉยๆ เนี่ย ไม่ได้มีอะไรนะฮะ คิดมาก โซนนี้เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เนาะ โอเค อาจจะเป็นแค่ prop ให้เรารู้สึกว่า โอ้ ดูมีอะไร ผมหาไม่เจอจริงๆเนี่ย โอ้ นี่ไง ตัวสุดท้ายนะครับ อืม อืม เฮ้ย อุ้ย ทุกคน อลังการว่ะ เลยไม่รู้เลยว่าไอ้ตรง ปารีสที่มัน มันกดอะไรแบบนี้ได้ไหม เราไม่ได้กดเลยนะครับ เอ่อ หาไม่เจอจริงอะทุกคน ตัวสุดท้ายละ อ่ะ ขอกดนะ กดนะ เฮ้ย มันบอกว่าโซนนี้ นะครับ อ๋อ เจอแล้ว นี่ไง โอ้โห เนียนมาก อ่ะ โอเค ง่ายจัง <laughs> ถึงจะกด ถึงจะกดก็เถอะ ต่อไปเดี๋ยวมันจะปลดล็อกเรื่องของความเร็วในการกดนะครับ อันนี้ละของจริง เนี่ย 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 ฮะ ให้หาแมวทองด้วยนะครับ หาแมวทองอย่างเดียวเหรอ คุณพบแมวทองหรือไม่ ลองไหม แล้วกด กดได้เลยใช่ป่ะ ไป ทุกคน สาม สอง หนึ่ง โก้ อันไหนคือแมวทองดูไงก่อน ไม่เป็นไรครับ เราต้องกวาดสายตาไปก่อน อันนี้ เน้น เน้นกดที่เห็นก่อน แมว แมว เอ่อ อืม โอเค หาแบบเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยวก็เจอโหมด รอบนี้เราหาแบบถี่ถ้วน ด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับ เอ่อ เอ่อ หมดแล้วใช่ไหม โซนนี้ อืม อุ้ย ผมหาได้ความรวดเร็วมากเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย ไวมาก สี่สิบเจ็ดตัวนะครับ ทำมาดูเยอะจัง หมายถึงเรือเยอะจังเลย โอเค สามสิบห้าแล้ว ไปแบบด้วยความรวดเร็ว ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ยี่สิบเจ็ดตัว เอ่อ สิบหกตัวนะครับ อุ้ย สิบสามตัวเลยเหรอ เหลือเยอะไปหรือเปล่า แต่ถือว่าทำเวลาได้เร็วนะ โอเค สิบเอ็ดตัวแล้วครับ โอเค ต่อไปเป็นการกรอง การกรองนะ นี่ เราต้องหาแบบนี้เลย ไล่ ไล่ไป นี่ไง ไล่ไป นี่ไง แปดแล้ว เฮ้ย รอบนี้ทำเวลาได้เร็วนะเนี่ย เอ่อ ไม่มีเลยเหรอโซนนี้ น้องหายไปไหนฮะ แปดตัว แปดตัวเลยนะครับ <laughs> เยอะอยู่เด้อ นี่ เปิด เปิดไม่ได้นะ โอเค โซนนี้ เจ็ดตัวนะครับ นี่ไง เนียนเหรอ นี่ไง เนียนเหรอ ฮะ เหลือห้าตัวสุดท้าย นี่ไง สี่ตัว เฮ้ย กองแบบขั้นเทพอะทุกคน ไหน หมดยัง เอ่อ นี่ไง สาม สามแล้วนะครับ <laughs> สามตัว เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย เอ้ย เผลอไปกดโดน นี่ กดเล่นเลย พอหาไม่เจอ สามตัวนะครับ หายแค่สามตัวเท่านั้น หายไปไหนเอ่ย โอ้นี่ไง สองแล้วนะครับ อืม เฮ้ย มันทำแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ เฮ้ย สองตัวสุดท้าย ทุกคน มันไม่ได้ยากขนาดนั้น รอบนี้จะทำถึง สิบสอง นาทีอีกไหมเนี่ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้น ฮะ ไม่ได้ยากขนาดนั้น อืม มี มีแบบโผล่หัวมาบ้างไหม ไม่มี ใครเห็นบอกด้วยนะ หาไม่เจอจริงนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นี่ไง เหลือหนึ่งตัวนะครับ อืม อืม ตัวสุดท้ายนี่ มันน่าจะแถวๆนี้ป่ะ ใช่ป่ะ ขาดนิดเดียวเองนะครับ เฮ้ย มันไม่ได้หายากขนาดนั้น ไหน ไหนครับ มีแบบแอบโผล่หัวมาสักนิดนึงอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม มีปะ อ๋อ อืม <laughs> ไม่เจอ หายไปไหน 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 เนียน เนียนมากอะ รอบ ไอตัวนี้ซ่อนเนียนมาก ทุกคน หาหาไม่เจอเลย เออ ไหน อยู่ไหน นี่ผมหาทั่วแล้วเนี่ย เปิดประตูสิ โอ้ ไม่มีนี่นา โซนนี้ โซนนี้เราก็ดูหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจออีก อืม ใครใครเห็นแล้ว ใครเห็นแล้วแบบว่าสมมติว่าผมเลื่อนผ่านไปแบบเอาเมาส์เลื่อนผ่านไปแบบใครเห็นนี่ช่วยระบุเวลาให้หน่อยนะเผื่อแบบโอ้ยพี่ผ่านมาตั้งนานแล้วแต่พี่ผ่านไปได้ยังไงหรืออะไรเงี้ย <laughs> จะได้รู้นะครับว่าสายตามันพร่ามัวไปแล้ว นี่ผมเป็นผมกังวลว่ามันจะอยู่ตามพวกนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม คือตรงเนี้ยมันโล่งมาก โล่งจนน่าแปลกใจว่ามันโล่งได้ยังไงตรงเนี้ย เราจะคิดไปเอง ใช่ครับ เราคิดไปเอง ตัวสุดท้ายซ่อนเนียนนะครับ หาไม่เจอ อ๋อ ไม่เจอจริงๆ <laughs> เนียนมากเลยอะ เฮ้ย เนียนไป อุ้ย ตกใจหมด เนียนเกิน อ๋อ เออ หายไปไหนนะ ตัวสุดท้าย เห็นแต่หนูนะครับ เขาบอกว่ามีแมวทองด้วยนี่ ใช่ไหม ยังไม่เห็นหน้าตาแมวทองเลย อุ้ย ใส่สีได้ด้วย อุ้ย เปิด เปิดได้ด้วย อืม อุ้ย เปิดได้ด้วยนะครับ คือมันเปิดได้แหละ แต่หาไม่เจอไง <laughs> เฮ้ย โคตรเนียนอะเออ ไม่มีจริงหรอ แปลกเกินไปนะ สิบนาทีเข้าไปแล้วนะครับ ยังหาไม่เจอ อุ้ย ตกใจอันนี้ เฮ้ย ผมหาไม่เจอจริงนะเนี่ย ไม่มีบอกด้วยนะครับ อืม โซนด้านล่างนี้ไม่มีแน่ๆ ดูมาแล้ว โอเค โอ้โห ก็ต้องมีหนึ่งตัวที่หาไม่เจอ ทุกคลิปแน่เลยดูทรงแล้ว สงสัยผมเอาต่อไปไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิม ตัวไหนเนียนสุด เอาไปไว้ท้ายคลิป ไม่รู้มันแอบเนียนมาก ดูซิจะได้กลับ บาหลีหรือไม่ กับการตามหาน้องตัวสุดท้ายนะ ยังไม่เจอ ใส่ ใส่สีให้ด้วยอ่ะ อ๋อ ฮ่า มา เอาแค่โซนนี้ก่อน อ่ะ ทีละครึ่ง ทีละครึ่ง มา เอาใหม่ ผมเอาใหม่ ผมต้องเจอ ไม่เจอมันผ่านไม่ได้จริงๆ ใส่ทีละอันเลยนะครับ โซนนี้ก่อน มีไหม ไม่มีนะครับ โอเค โซนนี้ล่ะ นี่ ซีกสอง อุ้ย ตกใจ ซีกสองนี่มีไหม มีมาเนียนไหม บินได้ด้วย อู้ บินได้ด้วย เออ บินไปไหนเนี่ย เออ ไปไหนอะ เฮ้ย เออ ก็ดีนะ ก็ดีที่ช่วยนะ แต่ โอ้ ทำเสียสมาธิหมดเลย โซนนี้นะครับ โซนนี้มีไหม น้องแมว น้องแมวเนียนมากเลยลูก ตัวสุดท้ายเนี่ย โคตรเนียนเลยลูก เออโซนนี้หมดแล้วนะ โอเค อ่ะ โซนนี้บ้าง เฮ้ย มันจะไม่มี มันจะแบบ มันจะจริงๆเหรอที่มันจะไม่มีเนี่ย ตาเราผ้ามัวเกินไปใช่ไหม เห็นแต่หนูนะครับ โอ้ กว่าจะเจอ โอ้โห สิบสามนาที ยี่สิบเจ็ด กันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เรียบร้อย สำหรับ Cats Hidden in Bali นะครับ จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็น Cat Cats Hidden in Italy นะครับ รอรับชมในวันถัดไปได้เลยนะจ๊ะ เจ็ดโมงเวลาเดิมนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วเจอกันครับ